สวัสดีครับฮวงจุ้ยบายณรงค์วันนี้จะมาบอกถึงคำทำนายของพื้นดวงชะตาในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคนที่เกิดทั้ง สิบสอง นักษัตรว่าดวงชะตาแต่ละคนมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านบวกหรือด้านลบอย่างไร เรื่องใดโดดเด่น เรื่องใดต้องระวัง คำทำนายนี้มีผลตั้งแต่ เจ็ด กันยายน ถึงวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เดือนกันยายนเป็นเดือนกุยโย นักษัตรละกาพลังโลหะธาตุน้ำ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีมะโรง กะซิง พลังดินธาตุไม้ ตามหลักโป้ยหยี่ซีเถียวโหราศาสตร์จีน พลังดินในราศีบนของปีมะโรง ส่งเสริมธาตุโลหะของนักษัตรละกา และพลังธาตุน้ำในราศีบนของเดือน ก็เป็นโชคลาภของปีมะโรง ส่งผลในทางเกื้อกูล คือดินกำเนิดโลหะ และธาตุโลหะกำเนิดธาตุน้ำ ธาตุน้ำเสริมพลังไม้ และเดือนละกายังเป็นนักษัตรคู่ฮะคู่สมพงษ์ของปีมะโรงด้วย จึงเป็นช่วงเวลาแห่งความราบรื่นสำเร็จ สอดคล้องส่งเสริมซึ่งกันและกัน พลังของเดือนนี้ส่งผลดีต่อธุรกิจด้านแฟชั่น เสื้อผ้า เครื่องแต่งกาย สถานเสริมความงาม การท่องเที่ยว การเดินทาง ธุรกิจโรงแรม และร้านอาหาร ในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งการสอดคล้องสมดุล การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้รับผลประโยชน์จากสิ่งที่ลงทุนลงแรงไป ในเดือนนี้นักษัตรที่มีพลังธาตุสอดคล้องกับเดือนละกาจะได้รับผลดี และหากพลังธาตุของนักษัตรใดขัดแย้ง ก็ต้องระวังผลเสียที่เข้ามากระทบเช่นกัน คนเกิดปีนักษัตรชวดปีหนู เป็นนักษัตรพลังธาตุน้ำ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนละกาพลังโลหะธาตุน้ำ พื้นดวงของคนปีชวดในเดือนนี้ พลังธาตุโลหะของเดือนละกาจะส่งเสริมและให้กำเนิดพลังธาตุน้ำของคนปีชวด ทำให้คนปีชวดมีพื้นดวงที่ดีอย่างต่อเนื่อง เรื่องติดขัดในช่วงที่ผ่านมาจะได้รับการแก้ไข มีโอกาสได้พบปะเพื่อนฝูง เข้าสังคม ซึ่งจะสร้างโอกาสที่ดีในด้านการงานและการเงิน คนปีชวดมีช่องทางหารายได้พิเศษ หรือมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่ คนปีชวดจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากคนรอบข้าง ได้มีโอกาสแสดงความสามารถ และมีผู้ให้ความปกป้องคุ้มครองให้ความช่วยเหลือ ในด้านการงาน ราบรื่นดี มีโอกาสได้งานพิเศษ หรืองานที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว หากค้าขายจะมียอดขายที่ดีขึ้น ด้านการเงิน ราบรื่นคล่องตัว มีเหลือเก็บ ด้านความรัก กลมเกลียวเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพ แข็งแรงดี แต่ควรหาเวลาผ่อนคลาย ไม่ควรโหมทำงานหนักจนเกินไป แนะนำคนปีชวด ให้สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุโลหะ เพื่อเสริมพลังธาตุประจำตัว จะทำให้คนปีชวด มีโอกาสที่ดีด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้นครับ คนเกิดปีนักษัตริย์ฉลูปีวัว เป็นพลังธาตุดินแฝงธาตุโลหะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนละกาพลังโลหะธาตุน้ำ พลังธาตุของเดือน ลดทอนพลังธาตุประจำตัวคนปีฉลู คือธาตุโลหะทอนกำลังธาตุดิน แต่มีพลังธาตุน้ำในราศีบนของเดือน ก็เป็นโชคลาภให้กับคนปีฉลู ในลักษณะทำมากได้มาก และนักษัตริย์ฉลูยังเป็นนักษัตริย์คู่มิตรของนักษัตริย์ละกาด้วยครับ ส่งผลกระตุ้นให้คนปีฉลูมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงาน เห็นช่องทางและแนวคิดใหม่ๆ ที่จะสร้างโอกาสที่ดีในด้านการงานและการเงิน ตลอดทั้งมีเพื่อนฝูงสนับสนุนในด้านการงาน แต่มีงานให้รับผิดชอบมากยิ่งขึ้น หรืออาจจะมีงานพิเศษเข้ามา ในเดือนนี้ คนปีฉลูจะมีความราบรื่นผ่อนคลายมากขึ้น มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยว หรือมีแนวโน้มในการลงทุน แต่คนปีฉลูจะลงทุนอะไร ควรต้องศึกษาข้อมูลให้รอบด้านก่อนการตัดสินใจ ในด้านการงานมีงานเพิ่มขึ้น ควรรอบคอบและดูแลเอาใจใส่ในงานให้ดี หากค้าขายจะมียอดขายเพิ่ม ต้องดูแลเอาใจใส่ลูกค้าให้มากขึ้น ด้านการเงินคล่องตัวขึ้น ด้านความรักราบรื่นดี ด้านสุขภาพแข็งแรงดี แต่ควรหาเวลาพักผ่อนและระวังจากป่วยจากความเครียด แนะนำคนปีฉลู สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุดิน เพื่อช่วยเพิ่มพลังธาตุในพื้นดวง ทำให้คนปีฉลู มีคนช่วยเหลือ มีโอกาสที่ดีทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตริย์ขานปีเสือเป็นพลังธาตุไม้ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนละกาพลังโลหะธาตุน้ำ พลังธาตุของเดือนทำให้คนปีขานอยู่ในภาวะมีได้มีเสีย คือพลังธาตุโลหะของเดือนปะทะพลังธาตุไม้ของคนปีขาน แต่พลังธาตุน้ำที่เป็นราศีบนของเดือน ไปเสริมพลังธาตุไม้ของคนปีขาน ทำให้ในเดือนกันยายนนี้ คนปีขานต้องคอยออกหน้าแก้ไขปัญหาให้คนอื่น ที่เข้ามาขอความช่วยเหลือ เกิดปัญหายุ่งยากวุ่นวายในงานที่ทำ ปัญหาเรื่องงานจะต้องไปตามแก้ไข หรืออาจถูกใส่ร้ายกลั่นแกล้ง มีคนอื่นนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ ในเดือนนี้ คนปีขานต้องวางตัวให้ดี อย่าออกหน้าปกป้องคนอื่น คนปีขานจะกลายเป็นคู่ขัดแย้งเสียเอง และจะคิดจะทำอะไร ต้องใช้ความรอบคอบ ใช้สติมากกว่าอารมณ์ ต้องฟังความหรือข้อมูลให้รอบด้าน อย่าเห็นแก่พวกพ้อง ในเดือนกันยายนนี้ พลังนักษัตริย์จะปะทะขัดแย้ง แต่ราศีบนของเดือนยังส่งเสริมคนปีขานอยู่บ้าง ดังนั้นคนปีขานอย่าท้อใจ เพราะถ้าหากเกิดปัญหาติดขัด จะมีคนให้ความช่วยเหลือ ยื่นมือมาช่วยคลี่คลายปัญหา แนะนำให้คนปีขานสวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำ จะช่วยปรับสมดุลและช่วยเสริมพลังธาตุในพื้นดวง ทำให้คนปีขานมีผู้ช่วยเหลือให้ผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคในด้านการงานและการเงินไปได้ คนเกิดปีนักษัตริย์เถาะปีกระต่าย เป็นนักษัตริย์ธาตุไม้ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนละกาพลังโลหะธาตุน้ำ พลังธาตุโลหะของเดือนละกา ส่งผลต่อคนปีเถาะแบบขัดแย้ง เสียเปรียบ ถึงราศีบนของเดือนเป็นธาตุน้ำ ซึ่งส่งเสริมธาตุไม้ของคนปีเถาะ แต่ก็ช่วยอะไรได้ไม่มาก และเดือนละกายังเป็นเดือนปะทะชงกับคนปีเถาะด้วย ส่งผลทำให้ในเดือนนี้ คนปีเถาะจะมีเรื่องวุ่นวายใจ อาจมีเรื่องทะเลาะวิวาท เข้าใจผิด งานที่ทำมีปัญหายุ่งยาก เรื่องที่จะทำให้เกิดปัญหาคือเรื่องคำพูด การต่อปากต่อคำ เกิดการทะเลาะวิวาทมีปากเสียง อาจถูกใส่ร้ายกลั่นแกล้ง เกิดการเข้าใจผิดกับคนสนิทหรือเพื่อนร่วมงาน และคนรอบข้างอาจนำปัญหาและความเดือดร้อนมาให้ ดังนั้นในเดือนนี้ คนปีเถาะต้องใจเย็น อดทนอดกลั้น สงบปากสงบคำ ฟังความให้รอบด้าน คิดให้มากกว่าพูด คนปีเถาะต้องใช้ความนิ่ง ปัญหาต่างๆที่เข้ามาจะมีทางออก เพราะอาจมีคนเข้ามาช่วยเหลือ คลี่คลาย และคนปีเถาะต้องระวัง อย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ด้านหน้าที่การงาน เกิดปัญหาติดขัด หากค้าขาย ควรดูแลเอาใจใส่ลูกค้าให้ดี ด้านความรัก ต้องใจเย็น มีสติ ควรถนอมน้ำใจกัน ด้านสุขภาพ ในเดือนนี้มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีเถาะ สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าด้วยโทนสีธาตุน้ำ เพื่อปรับสมดุล และเสริมพลังธาตุไม้ซึ่งเป็นธาตุประจำตัวคนปีเถาะ จะทำให้คนปีเถาะ มีผู้ช่วยเหลือ ช่วยคลี่คลายปัญหา ทำให้คนปีเถาะใช้ชีวิตได้ราบรื่นขึ้น คนเกิดปีนักษัตริย์มะโรงปีมังกร เป็นนักษัตริย์พลังธาตุดินแฝงธาตุน้ำ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนละกาพลังโลหะแฝงธาตุน้ำ พลังธาตุของเดือนได้รับการส่งเสริมจากพลังธาตุประจำตัวคนปีมะโรง คือดินกำเนิดโลหะ และพลังราศีบนธาตุน้ำของเดือน เป็นโชคลาภให้กับคนปีมะโรงธาตุดิน และนักกษัตริย์ละกากับคนปีมะโรงยังเป็นนักษัตริย์คู่ฮักคู่สมพงษ์กันด้วย ส่งผลให้เดือนนี้ คนปีมะโรงโชคดีทั้งทางด้านการงานและการเงิน อาจมีงานโปรเจกต์ใหม่ๆได้เข้ามา มีโอกาสได้เข้าสังคม มี connection ใหม่ๆ หรืออาจได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน เป็นเดือนที่คนปีมะโรงได้มีโอกาสพบสิ่งดีๆ มีงานพิเศษหรือมีงานเสริม อาจมีคนหยิบยื่นข้อเสนอและโอกาสที่ดีมาให้ ทำให้ได้พัฒนาต่อยอด ให้เกิดความเจริญก้าวหน้าได้ในอนาคต ในเดือนนี้ซึ่งเป็นเดือนฮะของคนปีมะโรง ทำให้เกิดพลังธาตุนักษัตรถ่ายเท ทำให้คนปีมะโรงผ่อนคลาย ได้รับการเอาอกเอาใจ ได้รับการดูแลจากคนรอบข้างมากขึ้น มีโอกาสหรือเห็นช่องทางการลงทุน เดือนนี้ถึงแม้จะเป็นเดือนที่ดีกับคนปีมะโรง แต่คนปีมะโรงต้องสำรวม รักษาบุคลิก อย่าแสดงความลิงโลดดีใจจนออกหน้าออกตา อาจทำให้คนรอบข้าง เกิดหมั่นไส้ขึ้นได้ ด้านการงานมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากค้าขายจะมียอดขายที่ดี มีลูกค้าเพิ่ม ด้านการเงินราบรื่นคล่องตัวดี ด้านความรักหวานชื่นราบรื่นดี ด้านสุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีมะโรง สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุดิน เพื่อช่วยเสริมพลังธาตุประจำตัว และช่วยเสริมโชคลาภให้พลังเรื่องการงานการเงินให้ดียิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตรมะเสงปีงู เป็นนักษัตรพลังธาตุไฟ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนละกา พลังโลหะธาตุน้ำ พลังธาตุของเดือนเป็นโชคลาภของคนปีมะเสงธาตุไฟ แต่ราศีบนของเดือนนั้นเป็นธาตุน้ำ เป็นตัวควบคุม ทำให้คนปีมะเสงไม่โลภมากจนเกินไป หรือเห็นแก่ได้จนเกินไป ซึ่งเป็นข้อที่ดี คนปีมะเสงจะได้รับพลังสนับสนุนจากเดือนละกา ซึ่งเป็นเดือนคู่นักษัตรคู่มิตรกัน ทำให้คนปีมะเสงในเดือนนี้ เป็นเดือนที่ดีอีกเดือนหนึ่ง คนปีมะเสงมีโอกาสที่ดีทางด้านการงานและการเงิน มีงานพิเศษ มีช่องทางในการสร้างรายได้ คนรอบข้างให้การช่วยเหลือสนับสนุน ได้เข้าสังคม หรือมี connection ใหม่ๆ ในเดือนนี้ถึงแม้จะเป็นเดือนที่ดี แต่คนปีมะเสงก็ไม่ควรประมาท ต้องดูแลงานให้รอบคอบ อย่าปล่อยงานที่ทำให้ลูกน้อง หรือคนอื่นดูแลแทน เพราะสิ่งเหล่านี้อาจนำปัญหามาให้ ด้านการงานมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง อาจมีงานพิเศษ หากค้าขายมียอดขายเพิ่ม ต้องดูแลลูกค้าให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวดีมีรายได้เสริม ด้านความรักเข้าอกเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพแข็งแรงดี แต่ควรหาเวลาพักผ่อนบ้าง อย่าหักโหมทำงานหนัก แนะนำให้คนปีมะเสง สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไม้ เพราะพลังธาตุไม้จะทอนกำลังธาตุน้ำ แล้วช่วยเสริมพลังธาตุไฟให้คนปีมะเสง มีพลังเสริมสร้างโอกาสที่ดี ทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้นครับ คนเกิดปีนักษัตริย์มะเมียปีม้า เป็นนักษัตริย์ธาตุไฟ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนละกาพลังโลหะธาตุน้ำ พลังธาตุโลหะของเดือนละกา เป็นโชคลาภให้กับคนปีม้าธาตุไฟ แต่พลังราศีบนเป็นธาตุน้ำ เป็นตัวควบคุมพลังธาตุไฟของคนปีมะเมีย ส่งผลให้ในเดือนกันยายนนี้ คนปีมะเมียพบโอกาสที่ดีในการสร้างรายได้ มีความมุ่งมั่นตั้งใจและขยันขันแข็ง ทำให้เกิดความโชคดีในด้านการงานและการเงิน มีรายได้เสริม มีงานพิเศษ เป็นช่วงที่คนปีมะเมียมีโชคในการลงทุน หรือมีคนช่วยเหลือสนับสนุน ได้เริ่มต้นงานโปรเจกต์ใหม่ แต่ในเดือนนี้ คนปีมะเมียจะมีงานหรือเหตุการณ์ที่ท้าทายวุฒิภาวะและความสามารถ ทำให้คนปีมะเมียต้องมีสติ ต้องใช้ความอดทนในการทำงาน ใช้ความอดทนกับเพื่อนร่วมงานหรือคนรอบข้าง ที่อาจมีคำพูดที่ขัดหู สร้างความเข้าใจผิด ต้องใจเย็นและปรับความเข้าใจ อย่าใช้อารมณ์แก้ปัญหา เพราะอาจนำมาซึ่งความเดือดร้อนวุ่นวายในภายหลัง ด้านการงาน มีงานอย่างต่อเนื่อง มีงานพิเศษ หากค้าขายยอดขายเพิ่ม ควรดูแลลูกค้าให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวดี มีรายได้เสริม ด้านความรัก หวานชื่นราบรื่นดี ด้านสุขภาพ แข็งแรงดี ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีมะเมีย สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุไม้ เพื่อให้พลังธาตุไม้ทอนพลังธาตุน้ำของราศีบนของเดือน และเสริมพลังธาตุไฟให้กับคนปีมะเมีย ทำให้คนปีมะเมีย มีความโชคดีในด้านการงานการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตริย์มะแมปีแพะ พลังธาตุดินแฝงธาตุไม้ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนละกาพลังโลหะธาตุน้ำ พลังธาตุของเดือนลดทอนพลังธาตุประจำตัวคนปีมะแม คือโลหะทอนพลังดิน แต่ราศีบนของเดือนเป็นธาตุน้ำ เป็นโชคลาภให้กับคนปีมะแมธาตุดิน จึงส่งผลให้ในเดือนนี้ คนปีมะแมมีความกระตือรือร้น ขยันขันแข็งมากขึ้น มีโอกาสได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ในเดือนนี้คนปีมะแมต้องทุ่มเททำงานมากขึ้น มีงานพิเศษ หรือได้รับงานที่ยากท้าทาย แต่ก็เป็นงานที่ได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าเหนื่อย คนปีมะแมต้องมีสติรอบคอบ และต้องระวังเรื่องคำพูด ตลอดจนการสื่อสาร การทำงานต้องแบ่งเวลาและวางแผนให้ดี จะได้ไม่มีข้อผิดพลาด เพราะในปีนี้ คนปีมะแมพื้นดวงตกผัว คือทำเสียหายเอง ในเดือนกันยายนนี้ คนปีมะแมต้องสงบปากสงบคำ อย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น เพราะเรื่องที่เข้าไปยุ่งจะนำความเดือดร้อนมาให้ หรืออาจต้องเป็นคู่ทะเลาะวิวาทเสียเอง และต้องเสียทรัพย์ แต่ถ้าคนปีมะแมจะช่วยเหลือใคร ต้องพิจารณาให้รอบคอบ และอยู่ในวิสัยที่ช่วยได้ ด้านการงาน มีงานเพิ่มมากขึ้น หรือมีงานพิเศษ หากค้าขายยอดขายดีเพิ่มขึ้น แต่ต้องดูแลลูกค้าให้ดี ด้านการเงินคล่องตัวดีมีรายได้เสริม ด้านความรักราบรื่นดี ด้านสุขภาพ ในเดือนนี้ไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำคนปีมะแมสวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุน้ำ เพื่อช่วยเสริมพลังโชคลาภให้ธาตุดิน ทำให้พื้นดวงชะตาคนปีมะแม มีพลังส่งเสริม มีโชคลาภและความโชคดี ด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนเกิดปีนักษัตรวอกปีลิง เป็นนักษัตรพลังธาตุโลหะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนละกาพลังโลหะธาตุน้ำ พลังธาตุของเดือนส่งเสริมธาตุประจำตัวคนปีวอก ตามหลักโลหะเสริมโลหะ ส่งผลให้ในเดือนนี้ คนปีวอกได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ และเพื่อนร่วมงาน ทั้งทางด้านการงานและการเงิน มีความโชคดีอยู่หลายด้าน มีโอกาสได้ท่องเที่ยวพักผ่อน ได้พบปะเพื่อนฝูง มี connection ใหม่ๆ ในเดือนนี้ คนปีวอกจะมีงานที่ท้าทายความสามารถให้แสดงฝีมือ หรือต้องศึกษาเรียนรู้คอร์สระยะสั้นเพิ่มเติม คนปีวอกมีเกณฑ์ลงทุน มีโอกาสขยายธุรกิจ แต่ต้องระวังคนเข้ามาตีสนิท หรือหลอกใช้เพื่อหวังผลประโยชน์ ด้านการงาน ราบรื่นลงตัวขึ้น มีงานมากขึ้น หากค้าขายยอดขายเพิ่ม มีโอกาสได้ขยายตลาด ด้านการเงิน คล่องตัวขึ้น มีรายได้เสริม ด้านความรัก หวานชื่นราบรื่นดี ด้านสุขภาพ แข็งแรงดี แนะนำให้คนปีวอก ใส่เสื้อผ้าสวมเครื่องประดับโทนสีธาตุโลหะ ซึ่งเป็นธาตุประจำตัว จะช่วยเสริมให้คนปีวอกมีผู้ช่วยเหลือ และมีโอกาสที่ดีทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนที่เกิดนักษัตรละกาปีไก่ เป็นนักษัตรพลังธาตุโลหะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนละกาพลังโลหะธาตุน้ำ พลังธาตุโลหะของเดือน เป็นธาตุเดียวกันกับพลังธาตุของคนปีละกา และคนปีละกาอยู่ในเดือนละกา พลังธาตุส่งเสริมเหมือนได้กลับถิ่นเก่า ส่งผลให้ในเดือนนี้ คนปีละกาได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างานและคนรอบข้าง มีโอกาสที่ดีทางด้านการงานและการเงิน มีคนคอยช่วยดูแล มีโอกาสพบปะเพื่อนฝูง มี connection ใหม่ๆ มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน ในเดือนนี้อาจมีเรื่องยุ่งยากวุ่นวายให้คนปีละกา เข้าไปยุ่งเกี่ยว อาจเป็นปัญหาที่คนรอบข้างเข้ามาขอความช่วยเหลือ และถ้าคนปีละกาจะช่วยเหลือใคร ต้องฟังข้อมูลให้รอบด้าน และควรช่วยเท่าที่ช่วยได้ อย่าช่วยจนตัวเองเดือดร้อน และพื้นดวงคนปีละกา ถือเป็นดวงที่มีโชคเป็นคู่ฮะกับปีมะโรง และในเดือนนี้ก็เป็นเดือนละกาด้วย พลังธาตุของเดือนส่งเสริมให้พื้นดวงเข้มแข็ง ดังนั้นคนปีละกาควรระวังการแสดงออกทางด้านอารมณ์และคำพูด ที่อาจจะทำให้คนรอบข้างไม่พอใจ หรือเข้าใจผิดได้ ด้านการงานคล่องตัวราบรื่น หากค้าขายยอดขายดีขึ้น ด้านการเงินคล่องตัวดี มีเงินเหลือเก็บ ด้านความรักราบรื่นหวานชื่น ด้านสุขภาพแข็งแรงดีไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีละกา สวมเครื่องประดับใส่เสื้อผ้าโทนสีธาตุโลหะ เพื่อเสริมพลังธาตุกำเนิดของคนปีละกา จะช่วยเสริมพื้นดวงให้คนปีละกามีโชคลาภและมีความคล่องตัว ทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น คนปีนักษัตรจอปีหมาเป็นนักษัตรพลังธาตุดินแฝงธาตุไฟ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนละกาพลังโลหะธาตุน้ำ พื้นดวงคนปีจอในเดือนนี้ต้องอดทน เพราะถูกพลังธาตุโลหะของเดือน ลดทอนพลังดินของคนปีจอ ตามหลักดินกำเนิดโลหะ และถึงแม้พลังน้ำในราศีบนของเดือน จะส่งผลดีกับคนปีจออยู่บ้าง แต่ช่วยอะไรได้ไม่มาก เดือนละกายังเป็นเดือนอ้ำชง หรือพิฆาตซ่อนภัยของคนปีจอด้วยทำให้ในเดือนนี้ คนปีจออยู่ในสภาวะที่ถูกกดดัน ต้องแบกรับภาระ หรือรับผิดชอบแทนคนอื่น ต้องทุ่มเททำงานหนัก ต้องรับผิดชอบงานต่อจากคนอื่น หรือคนรอบข้างนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหน้าที่การงาน และชีวิตส่วนตัวทำให้พื้นดวงคนปีจอในเดือนนี้ ต้องอดทน และต้องระวังเรื่องถูกใส่ร้ายเข้าใจผิด ในเดือนนี้คนปีจอควรสงบนิ่ง หรือถ้าจำเป็นต้องช่วยเหลือใคร ดูให้ดี ศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ เพราะในเดือนนี้คนปีจอยังอยู่ในช่วงตกชง จะคิดจะทำอะไรต้องมีสติ สงบปากสงบคำ อย่าออกหน้าหรือไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ไม่ควรทะเลาะวิวาท ในปีนี้คนปีจอควรงดเว้นไม่ไปร่วมงานศพ ด้านการงาน งานมีปัญหาให้ต้องติดตามแก้ไข หากค้าขาย ควรดูแลพนักงาน และเอาใจใส่บริการลูกค้าให้ดี ด้านการเงิน ระวังการใช้การจ่าย ด้านความรัก ควรพูดจากันด้วยเหตุด้วยผล ด้านสุขภาพ มีเกณฑ์เจ็บป่วย ควรดูแลสุขภาพ และหาเวลาพักผ่อน อย่าโหมทำงานหนักจนเกินไป แนะนำให้คนปีจอ สวมใส่เสื้อผ้าเครื่องประดับโทนสีธาตุน้ำ เพื่อปรับสมดุลและถ่ายเทพลังโลหะของเดือนละกา จะทำให้คนปีจอ มีผู้ช่วยเหลือที่ดี มีความผ่อนคลายในด้านการงานและการเงิน คนเกิดปีนักษัตรกุลปีหมู เป็นนักษัตรพลังธาตุน้ำ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเดือนละกาพลังโลหะธาตุน้ำ พื้นดวงของคนปีกุลได้รับการส่งเสริมจากเดือนละกา คือโลหะกำเนิดน้ำ ทำให้ในเดือนนี้คนปีกุลมีพื้นดวงที่ดีขึ้น ได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนรอบข้าง อุปสรรคและปัญหาในช่วงที่ผ่านมาได้รับการแก้ไขคลี่คลาย มีโอกาสได้เข้าสังคม ทำให้มีความโชคดีในด้านการงานและการเงิน เห็นช่องทางในการหารายได้พิเศษ ในเดือนนี้คนปีกุล มีเกณฑ์ในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ แสวงหาความรู้เพิ่มเติม หรือเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อน คนปีกุลอย่าเข้าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ต้องระวังการใช้คำพูด และงดเว้นการทะเลาะวิวาทมีปากเสียง ด้านการงาน มีงานอย่างต่อเนื่อง งานที่ทำราบรื่นคล่องตัวมากขึ้น หากค้าขาย ยอดขายดีขึ้น ด้านการเงินคล่องตัวขึ้น ด้านความรัก ราบรื่นเข้าใจกันดี ด้านสุขภาพ แข็งแรงดีไม่มีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีกุล สวมใส่เสื้อผ้าเครื่องประดับโทนสีธาตุน้ำ เพราะพลังธาตุน้ำจะช่วยลดทอนพลังธาตุโลหะของเดือนละกา และเสริมพลังธาตุประจำตัวคนปีกุล พลังธาตุน้ำ จะช่วยเสริมให้คนปีกุลมีโชคลาภและความโชคดีทางด้านการงานและการเงินมากยิ่งขึ้น